สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พบกับรายการนกพิราบน้อยชวนคุยนะครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยก็คือข่าวเด่นประจำจังหวัดร้อยเอ็ดก็คือ พระมงคลมิ่งเมือง ซึ่งโชว์ภาพเลยนะครับ พระมงคลมิ่งเมืองนะครับ ได้รับ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นพระประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในวันที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เวลา สิบสามนาฬิกา ณ ศาลากลางจังหวัดร้อยเอ็ดชั้น ห้า โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด นายธวัชชัย ฟักอังกูล ซึ่งมีความประสงค์ที่จะให้มีพระประจำจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้เชิญชวนวัดทุกวัดในจังหวัดร้อยเอ็ด
ส่งพระพุทธรูปเข้าประกวดนะคะ และได้ผ่านการพิจารณาจากพระพุทธรูปห้าองค์ได้แก่นะคะ หนึ่ง พระวัดกลางมิ่งเมือง อยู่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ สอง พระนาคปกกรุเมืองไพร อำเภอเสรภูมิ สาม พระพระพุทธรัตน มงคลมหามุนี สี่ พระอมราวดี ห้า หลวงปู่โชคชัย จากการคัดเลือกและพิจารณาของคณะกรรมการ เสนอให้พระวัดกลางมิ่งเมืองเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ด
แต่พระแต่ละรูปนะครับคุณอริตามีแต่พระองค์สวยๆทั้งนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
พระพุทธรูปมงคลมิ่งมิ่งเมืองนะครับ มีลักษณะเด่นคือเป็นพระพุทธรูปปรางมารวิชัย สูง หกสิบ เซนติเมตร ฐานสูง แปด เซนติเมตร หน้าตัก สามสิบห้า เซนติเมตร ทำจากโลหะผสม ของทองแดง มีสภาพค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ ซึ่งหนึ่งในคณะกรรมการการตัดสินนะครับ ได้ให้ข้อมูลกับทีมทีมงานของพวกเรานะครับซึ่งได้แก่ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นายสัตวแพทย์พรภูไพวันโพนทองนะครับ ได้ให้ข้อมูลสนับสนุนว่าครับ พระพุทธศิลป์มี เป็นมีความงดงามครับ มีประวัติศาสตร์ที่แน่นอนเหมาะสมที่จะได้รับการได้รับการ ได้รับ
การพิจารณา
การพิจารณาที่จะเป็นพระประจำจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ซึ่ง ขออภัยค่ะขออภัย
เทคสามครับ
ซึ่งพระพุทธมงคลมิ่งเมืองนะคะได้ได้รับการแต่งตั้งชื่อขึ้นใหม่นะคะก็คือว่าพระพุทธมงคลมิ่งเมืองชื่อเดิมก็คือพระวัดกลางมิ่งเมืองนะคะแต่ว่าได้รับการแต่งตั้ง ขึ้นใหม่นะคะ ก็คือพระพุทธมงคลมิ่งเมือง โดยสร้างสร้างขึ้นโดยท้าวศรีรางและชาวบ้านสร้างในรัชกาลที่สามนะคะ มีอายุประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบหก ปีนะคะ เหมาะเหมาะสมที่จะได้รับ เหมาะสมที่จะได้รับการเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ในขณะที่พระพุทธมงคลมิ่งเมืองนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีที่ประดิษฐานที่แน่นอนนะคะ แต่ว่าตอนนี้ยังเก็บอยู่ ยังเก็บไว้ที่พระวัดกลางเอยอยู่ที่วัดกลางมิ่งเมืองนะคะตำบลตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ก็สำหรับทีมงานนกพิราบน้อยชวนคุยก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ดิฉันนางสาวอริตาโดยคำดีและ
และผมสุภรัตน์แถวนาชุม
ค่ะก็ขอจบการนำเสนอข่าวเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ